เม็ดอยู่แค่นี้ครับ โอเคไหมครับ
เม็ดไม่มีเลย
สวัสดีครับวันนี้จะพามากินทุเรียนยักษ์นะครับลูกนี้นะเห็นไหมครับ8โลกว่าครับเป็นทุเรียนหมอนทองจากจังหวัดชุมพรเป็นทุเรียนใต้นะครับช่วงนี้ช่วงเดือน มีนาเมษาอะไรเงี้ยครับทุเรียนมันยังไม่ออกนะครับแต่จริงๆมันก็จะมีทุเรียนนอกฤดูมาให้กินอยู่แต่รสชาติเนี่ยอาจจะยังไม่เต็มที่เท่าไหร่แต่สาระสำคัญเลยก็คือว่าอยากจะรู้นะครับว่าทุเรียนลูกละ8โลลูกใหญ่ขนาดนี้ผ่าออกมาเนื้อมันจะเยอะหรือจะน้อยนะครับและจะคุ้มไหมแล้วจะได้เนื้อกี่กิโลนะครับวันนี้ก็จะซื้อเลยแล้วก็ให้พี่เขาผ่าให้ดูครับลูกนี้ราคา 2,000 นิดๆนะครับแต่พี่เขาลดให้เหลือ 2,000 ถ้วนเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้กี่พูนี่ครับพี่เขาผ่ามาแล้ว ก็กดแล้วเรียบร้อยนะครับลูกนี้เป็นเนื้อแบบกรอบนอกนุ่มในนะครับ ก่อนอื่นพี่เขาก็จะผ่าแยกพูออกมาก่อนเลยเท่าที่เห็นด้วยตาเนี่ยมันจะมีประมาณ4พูนะครับเป็นพูใหญ่ๆเลยเนี่ยพูหนึ่งแล้วก็มีพูเล็กๆแล้วก็พูแอบเล็กๆอีกอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาดูกันว่ามันได้เยอะไหม อันเนี้ยเป็นอันเล็กๆนะครับเดี๋ยวจะมาชิม รสชาติเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้ว้าวเหมือนทุเรียนในฤดูนะครับมันเป็นทุเรียนใต้แล้วก็เป็นทุเรียนนอกฤดูด้วยมันมีความหวานมันแต่ว่ามันยังไม่สุดแค่นั้นเองนะครับแต่ถามว่ากินได้ไหมก็กินได้นะครับแก้ขัดได้ในยามที่ทุเรียนมันยังไม่ออกเต็มที่นะครับ อันนี้ก็ได้อีกพูหนึ่งเป็นพูเล็ก นี่ขนาดพูเล็กนะครับกล่องใส่ไม่หมดแล้วฮะเป็นกล่องข้าวกล่องใหญ่เลยนะครับ นี่อีกพูหนึ่ง ทุเรียนเนื้อโอเคเลยนะครับเนื้อแห้งดีมากครับ เป็นเนื้อที่แบบกำลังกินนะครับนี่ครับโอ้โหอันนี้อันใหญ่มาก พูนี้ใหญ่จริงๆนะครับ มาดูอีกพูหนึ่งอันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์นะครับเพราะว่า แกะมาแล้วเนี่ยอันนี้ใหญ่สุด เดี๋ยวนี้ทุเรียนเขาก็จริงๆเกษตรกรเขาปลูกได้ทุกหน้าแล้วนะครับ ไม่จำเป็นเฉพาะหน้ามันโอ้โหนี่นะครับดู โอ้โหนี่ใหญ่มากๆครับเทียบกับหน้านะครับ ไม่ใช่มุมกล้องนะเดี๋ยวเข้าไปให้ดูนะนี่มันใหญ่จริงๆนะครับสองมือถือนี่เทียบกับแขนครับแขนอวบๆยังใหญ่กว่าเยอะเลยครับ
ยังไม่หมดนะ
เนี่ยครับกล่องใส่ไม่หมดเลยครับ
เกิดปัญหาค่ะ
คือถ้าวันหนึ่งเนี่ยกินทุเรียนพูเดียวอิ่มเลยนะไม่ต้องกินอะไรแล้วนะครับทั้งวันทั้งคืน ได้เยอะนะครับถือว่าลูกนี้ได้เยอะเลยแล้วเดี๋ยวผ่าให้ดูครับ โอ้โหทุกคนดูดิครับเม็ดไม่มีเลยครับมีอยู่เม็ดเดียวอันนี้ทุเรียนปลอมหรือเปล่าครับเนี่ย เนื้อเยอะนะครับแล้วก็เม็ดเล็กนิดเดียวครับเนี่ยผ่าให้ดูนะสองชิ้นเนี่ยเต็มกล่องเลยครับ อันนี้อีกอันหนึ่งนะครับเม็ดไม่มีเหมือนกันแล้วก็เม็ดแห้งมากครับผมได้3พูใหญ่ๆจริงๆแล้ว4พูนะครับ ชั่งเนื้อให้ดูนะครับเนื้อก็ได้ประมาณ3.3 โลนะครับจากน้ำหนักลูก8กิโลนะครับ
138 บาท
ราคาก็2638แต่พี่เขาลดให้เหลือ 2,000 ถ้วนนะครับ รสชาติก็พอใช้ได้ครับ ยังไม่สุดเท่าไหร่มีความหวานมัน มีความเป็นทุเรียนแต่ยังไม่สุดเดี๋ยวเอาไว้หน้าทุเรียนเดี๋ยวมารีวิวให้ใหม่นะครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ